เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตจริงไหม เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตหรอกนะ แต่หลายคนก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่าถ้าไม่มีเงินชีวิตจะดำเนินต่อไปอย่างไงนะคะ หลายคนมีปัญหาค่ะ สาเหตุจากการไม่มีเงินเนี่ยแหละค่ะ เช่น ความสัมพันธ์นะคะ หลายครอบครัวนะคะ ต้องเลิกลากันหรือหย่าร้างกันนะคะ เนื่องมาจากสาเหตุของคำว่าไม่มีเงินก็ไม่ใช่น้อยนะคะ หรือว่านะคะในเรื่องของธุรกิจครอบครัวนะคะ ซึ่งนั่นบอกเลยค่ะว่ามันเป็นผลกระทบนะคะที่ส่งถึงกันแบบรวดเร็วซะเหลือเกินจริงๆนะคะ ซึ่งดิฉันนะคะเป็นคนหนึ่งที่กล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะคะว่าฉันคงอยู่แบบไม่มีเงินไม่ได้แน่นอนนะคะ เงินเป็นสิ่งที่มนุษย์ค่ะสมมติขึ้นนะคะในการใช้แลกเปลี่ยนสิ่งของนะคะ สินค้าหรือบริการความสะดวกสบายต่างๆนานานะคะ ใครที่ชอบพูดว่าเงินไม่สำคัญ เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะคะ ดิฉันอยากจะถามเหลือเกินค่ะว่าที่คุณยอมทำงานค่ะ แปด ชั่วโมงนะคะ นั่งหลังขดหลังแข็งในทุกๆวันนะคะ ไม่ใช่เพียงเพราะต้องการเงินเหรอคะ อ่า นะคะ ถ้าคุณมีเงินคุณก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริงไหมคะมีความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันนะคะ มีอาหารดีๆไว้รับประทาน มีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยหรูดูดีนะคะ แล้วก็งดงาม นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีที่อยู่ที่อ่าสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ได้รับการบริการที่ดีนะคะ มีอำนาจ มีบารมี มีคนนับหน้าถือตานะคะ มีสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ แล้วก็ทั้งต่อตัวคุณเองและก็ครอบครัวของคุณนะคะ ได้พาพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ญาติๆของคุณนะคะ ไปท่องเที่ยว อาจจะเป็นทั้งในและต่างประเทศนะคะ ถ้าตราบใดที่คุณยังอยู่บนโลกใบนี้นะคะ ซึ่งดิฉันบอกเลยว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีเงินค่ะนะคะ เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตก็จริงนะคะ แต่ทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องใช้เงินค่ะนะคะ เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่ทุกอย่างบนโลกนี้จำเป็นที่จะต้องใช้เงินเป็นอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ แม้วันที่คุณอาจจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม ก็ต้องใช้เงินอยู่ดีค่ะ นะคะ เงินไม่ใช่พระเจ้า ก็จริง แต่เงินก็แค่เป็นพ่อของพระเจ้าก็เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ คุณจงอยู่เหนือเงินนะคะ แต่อย่าให้เงินอยู่เหนือคุณนะคะ และจงใช้เงินทำงานค่ะ ไม่ใช่ให้คุณทำงานเพื่อเงินนะคะ แต่จงทำเงินนะคะ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะคะ ว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะคะ แต่คุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องมีเงินค่ะ